แล้วคือ CKT สวัสดีครับผมคือ CKT Channel ครับ Feeding Frenzy เกมน้องปลาน่ารักคึกคักเวลาเราเล่นนั่นเอง งับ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 
Double frenzy.
แรกหนึ่งให้หมดงับ อันนี้อยู่ chapter 3 นะ <coughs> เก็บมาหมดเลย มา
Feeding frenzy.
ซึ่งอันนี้ไม่มีกินเป็นหมู่คณะนะครับด่านนี้มีแต่กินทีละตัว ทีละตัวนะอาดีเสียก็แก๊กหน่อยนะเพราะว่าผมคุยกับคนอื่นในห้องกาลีน่า ทอกทอกก็แหละ ถ้าเกิดใครถามว่า ทำไมไม่ปิดทอกทอกก่อนก็กูขี้เกียจอ่ะ เอาเดี๋ยว
Double frenzy.
กินรัวๆงับงับ งับ อุ้ย ผมนี่ต้องมานั่งกินใหม่หมดเลย งับ งับ หนึ่งอัพโดเอ็กตาไรฟ์
Feeding frenzy.
เวิบเวิบ งับ โอ้โหเน้นๆเลย ไอ้แม่งกระพุนไม่เห็น ใกล้แล้วใกล้แล้ว an old friend เพื่อนเก่าเพื่อนแก่ เพื่อนเก่าเพื่อนแก่จริงป่าวะ หนึ่งอัพโด ผมนี่กินได้หมดเลย ยกเว้นแมงกะพรุน
Triple frenzy.
เน้นๆเลย สเตรทเคลียร์ โจะโจะ ไปแบบเร็วๆเลยนะฮะ นี่คือเขาสอนว่าให้เราอุ้ยขอโทษครับ มันสอนให้เราแบบอยู่ข้างหลัง แมงกะพรุน
Feeding frenzy.
อ่ะ ด่านนี้มาเป็นโรงเรียนนะ โอ้โหโอ้โห
Double frenzy. Triple frenzy.
ผมนี่กินรัวๆเลย ผมไม่ค่อยชอบตรงที่มุมกล้องมันช้าครับ
Super frenzy. Mega frenzy.
แรกให้หมด สงสารปลาที่ตัวเล็กสุดจุง โอ้โหเน้นๆเลย โอ้เฟรนซี่ผมไปหมดเลย
Feeding double frenzy. Triple frenzy. Super frenzy.
กินแม่งทางโรงเรียน
Mega frenzy.
โอ้กินตัวนี้ได้นี่หว่าลืม โอ้ยอย่ามา กินรัวๆกิน มัมมัม ผมเคยเล่นแบบนี้กินแต่ลูกแก้วจนจบอะแม่งไม่ได้กินตัวอะไรเลยนอกจากมันจะวิ่งเข้ามาหาปาก โอ้โหนี่มันโด เรียบร้อยอะ แม่งกับคุณวาร์ปได้นะครับผม โทษที Now loading อันนี้เขาสอนให้กินนี่ ไอ้นี่มันทำให้เรา เข้าปากมันเร็วขึ้นนะฮะ sorry สว่างวาบ เปิดแมปเปิดแมป เข้าปากมันได้ทีเดียวนะ <coughs> ผมไม่ค่อยชอบด่านนี่มันเกมที่มันมืดๆสักเท่าไหร่ จริงๆนะ
Triple frenzy.
งำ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 แรกให้หมดงำ งำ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 เปิดแมปงำงำ ถ้าเกิดสงสัยว่าทำไมรูปไม่เหมือนในภาพเลยวะฮะรูปในภาพแม่งเป็นตัวอะไรไม่รู้แล้วทำไม ในเกมแม่งคนละตัวก็ผมเล่นจบไปแล้วนะฮะรอบหนึ่ง มันเลยเป็นเยี่ยงนี้วับ งับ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  งับเรียบร้อยอย่างไว อู้ now loading เขาบอกแนะนำในการกินเป็นหมู่คณะนะฮะ มันจะได้ไวๆ กินเป็นหมู่คณะใช่หรือไม่ ผมไม่กินหมู่คณะก็ได้ผมกินรัวๆแบบ มันด่านโบนัส แรบ 37 38 39 40 stage clear อย่างไว อันนี้อะไรเขาบอกอะไรบ้าง What you sell and try keep light on อยากเห็นมันนะ อยากเห็นด้วยตัวเองใช่ไหมมันบอกให้ เพิ่มแสงสว่าง
Feeding frenzy.
ถ้าเกิดผมแปลผิดแปลถูกก็ขออภัยนะยังไม่เก่งอังกฤษ สัก ซักเข้าปาก โอ้ยชีวิตนี่
Feeding frenzy.
น้อยเหลือเกิน มันกินไฟผมไปอ่ะ โอ้โหโอ้โหเน้นๆบางทีเร็วไปก็ไม่ดีนะครับ มับมับ มับ
Frenzy. Mega frenzy.
ว้ามวงดีผ่านแมงกะพรุนทีนี่ตัวใหญ่ขึ้น เปิดแมป โอ้โอ้
Mega frenzy.
สปีดโบ๊ทเอาสปีดโบ๊ทแหวบ ปะดะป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 ะดะปะปะปะ
Mega
แดกแมงให้หมด แวบแวบ กินไม่ให้หมด เรียบร้อย chapter นี้ไวเว้ย พ่อไม่ใช่ <laughs> หน้าตานี่คล้ายๆกันเลย ถ้าเกิดเสียงเกมดังไปขออภัยผมพยายามปรับดูมันไม่มีตัวปรับ เดี๋ยวอ้างนะเดี๋ยวผมเข้าให้ดู หรือมันมีวะ นี่ไม่มีนี่ music มีแต่ปรับปิดเลยก็ เนี่ยนี่เป็นตัวธรรมดานะฮะ นี่จะเป็นตัวใหม่ถ้าเกิดเล่นจบปุ๊บมันจะมีนี่ให้พยายามดูให้ดีนะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะ บาย